โอเคกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับ วันนี้คุณอยู่ผม ในเกมต้นฉบับของ ROV นะครับผม ขอโทษทีที่ผมหายไปนานนะครับ พอดีผมไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มานะครับผม โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมก็เอาไมค์ไว้ใกล้ปากเนาะ เดี๋ยวเสียงเกมดังไปหรืออะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมต้นฉบับของ ROV กันนะครับ เป็นเกมพี่เกมน้องกันนะครับ นะ เป็นเกมต้นฉบับของ ROV เลยนะครับ นะมันจีนจ๋าจ๋าเลยนะครับ เป็นจีนจ๋าเลยอ่ะ อันนี้ก็ เอช โอ เค นะครับ รอสักครู่นะครับ ผมขอกากบาทออกก่อนนะครับ สักครู่นะจิตกรรมมันเยอะนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฉบับของลาวิลนะครับ ในเกม อาร์ วีเนาะ
If the sun sets, it's because I allow it.
อันนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดสักหน่อยนะ เพราะว่าผมเอาไมค์ไว้ใต้ คางนะครับ นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เราจะมาเล่นโหมดธรรมดากันเนาะ ผมไม่ ผมไม่กล้าเล่นโหมดแรงนะครับ มัน ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต้นฉบับของลาวิวให้ดูเนาะ ในเกม เอช โอ เค นะครับ โอเค จับคู่เจอแล้ว อ่า
Please, leave me to my sorrow.
ผมขอเรียกตัวละครก่อนครับ
Hiya, huh.
บัตเตอร์ไฟ
Take this!
อ่า
Lay down your sword and follow a different path.
โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น มันจะใกล้เข้าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับผม โอเคนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันนะ เอาตัวนี้ก็ได้ นะครับ เป็นตำแหน่งของ offlane นะครับ หรือ เป็นตำแหน่งของ offlane ใน ROV นะ เป็นตัวใหม่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะรอแบบรอสักครู่นะครับ เราเจอกับกรุงซอลลี่นะครับ ก็จะเป็นต้นฉบับของเอเรนดอร์ใน rov นะนะครับกรุงซอลลี่นะ แต่ว่าในเกมนี้จะเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นชุดกระต่าย ชุดผู้หญิงกระต่าย skill ทุกอย่างเหมือนกับเอเลนดอร์นะฮะ โอเค รอสักครู่นะครับ Wi-Fi ค่อนข้างที่จะช้าเลยทีเดียวนะ อันนี้ผมอัดจากหน้าจอนะครับ นะครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยนเครื่องใหม่มานะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเค มาละ โอเค มาแล้วฮะ <coughs> แต่ว่าคลิปนี้ผมจะอัดนะ อัดแบบเรียวๆเลย คือผมจะไม่ตัดเลยสักช็อตเดียวนะครับ แพ้คือแพ้นะครับ ช-ชนะคือชนะนะครับ ผมอาจจะพูดติดขัดนะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะ พอดีมันอาจจะมีเสียงอะไรเข้ามาไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ โอเค รอสักครู่นะครับ มาละนะโอ้ไม่
The deities do not smile upon cowards.
โอเคนะ
Huh!
You have slain an enemy.
Do you really think you can hide?
An enemy has been slain.
โอเค เราฆ่า เราโหนไปโหนมาได้นะ
An ally has been slain.
We cherish glory, but
Killing spree.
อันนี้
not the glory of the past.
น่าจะเป็นโหมดใหม่ครับ ผมอัดแบบเรียวๆนะ โหมดใหม่นะ เหมือนแก๊กเลย อันนี้ผมจะเล่นโหมดใหม่ให้ดูนะ อันนี้คือโหมดใหม่นะ
An enemy has been slain. You have been slain.
ตายนะฮะ อืม ผมพอเข้าใจค่า
Beautiful things so often sting those who approach them.
Double kill.
Flash gradation!
You have slain an enemy. Killing spree. Rampage.
We cherish glory, but not the glory of the
Aced.
ผมพอเข้าใจขั้นต้นแล้ว
past.
You have been slain.
โอ้ไม่นะ ผมโดนกรุงโซลี่ฆ่า
Unstoppable.
ก็คือต้นฉบับของ
Rampage.
เอ่อ เอเลนดอร์นั่นเอง ผมพอเข้าใจแล้ว ก็คือใช้สลิงในการโหนฮะ อ่า โอเค เข้าใจไม่ยาก
Convictions and swords often go hand in hand.
Unstoppable.
ถือว่าคูถือว่ามันคูลดาวน์ไม่นานนะครับ สลิงของเรา โหนไปฆ่า อ๋อ
You have slain an enemy. Godlike.
เพื่อนเราเก็บหมดเลยว้าว
Double kill.
Awesome!
Ace.
อืม เราก็เก็บได้เหมือนกันนะ
Shut down.
Splash out!
Legendary.
โหนกลับนะฮะ โหนไปโหนกลับ สลิงนะฮะ
Yeah.
Shut down. Killing spree.
Saber lunge! Try splash!
Enemy double kill. An enemy has been slain.
ผมตายกรุงโซลี่อีกแล้ว
The deities do not smile upon cowards.
Enemy triple kill. Enemy quadra kill.
เออโดนโซ่
You have been slain.
สกิลอะไรมันจะแรงขนาดนั้นวะน่ะ
Avoid art that relies on madness
An enemy has been slain.
and battles that devolve into slaughter. Power gradation! I'm just getting started!
Enemy unstoppable.
ไม่นะกรุงโซลี่จะทำแบบนี้ไม่ได้เฮ้นี่โหมดใหม่นะเฮ้ย
When fate has shown itself, it won't change just because you ignore it.
อื้อหือเราต้องเดินหลบเหลี่ยม
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
โอ้ไม่ อ่า เราตายแล้ว
You're still too weak!
Enemy godlike.
กรุงโซลี่ โอ้โห โดนฆ่าไปหกตัวละ
Convictions and swords often go hand in hand.
สวย
Enemy legendary.
ผมไม่ตายฮะ สู้
Saber lunge!
ไม่โดนฮะ กุ้งสลี่นะ
An enemy has been slain.
โอ้ไม่ กุ้งสลี่
Enemy legendary.
Trouble taken care of.
อีกแล้วเหรอวะ
Double kill.
โดนดึงอีกแล้วฮะ ตายเจ็ดตัวแล้วเนี่ ย
When fate has shown itself, it won't change just because you ignore it.
Enemy legendary.
I'll walk right over you.
An enemy has been slain.
ดึงมาตันฆ่าได้ โอ้ไม่
You have been slain.
I failed. How can this be?
โอ้ไม่
The deities do not smile upon cowards.
Killing spree.
Yeah.
Double kill. An ally has been slain. Triple kill. Shut down.
ไม่นะ ผมเกลียด
Avoid art that relies on madness and battles that devolve into slaughter.
An enemy has been slain.
กงสลีอีกแล้ว เมื่อไหร่เกมนี้จะจบ
Victory!
สวยจบแล้วฮะ โหมดใหม่เฉยเลย โอเค เกมนี้เป็นคลิปนี้เป็นคลิปเรียวๆนะครับผม ไม่ได้ตัด ผมจะไม่ตัดออกนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ